สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอเล่าสองเรื่องแล้วกันเมื่อวานเนาะ ก็มีเรื่องหนึ่งคือวีซ่านักลงทุน เมื่อวานก็มีโทรศัพท์มา อาจารย์ครับ ผมอะอยากจะเตรียมทำวีซ่านักลงทุนพอดีพอดีมีเพื่อนอยู่ที่อเมริกานู่นนี่นั่นโน่น คิดว่าจะไปเปิดร้านอาหาร เออ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปโรงเรียนอาหารไทย เอ่อมันมันต้องใช้ใช่ไหมครับ มันโอเคไหม บอกว่าอ่าใช้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไปทำวีซ่านักลงทุนก็คือ มันจะมีประเภทหนึ่งของอเมริกาเนาะ หรือว่าจริงๆวีซ่านักลงทุนน่ะสามารถจะไปได้ทั่วโลกเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละประเทศอะเล่าให้ฟังก่อนเนาะหลักเกณฑ์มันจะต่างกัน อาทิเช่น อย่างเช่น จริงๆ อย่างอเมริกาเนี่ย เงื่อนไขมันก็คือเงินลงทุนเท่าไหร่สองคือคนที่จะลงทุนในอาชีพนั้นๆ สมมุติว่าจะเปิดร้านอาหาร คุณก็ต้องมีความชีพเอ่อความรู้ด้านวิชาชีพนั้นๆสามเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือการใช้ภาษาเป็นเรื่องสำคัญไหม แต่จริงๆอยากให้เพิ่มไปเนาะเพราะว่าถ้าเอ่อถ้าเป็นไปได้หมายความว่า ถ้าคุณมีเอกสารโชว์ immigration จะไม่ถามเยอะ พูดอย่างนี้แล้วกัน อย่างเช่น ถามว่าจริงๆวีซ่านักลงทุนไม่ได้เอาเกณฑ์ภาษา แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เกณฑ์ภาษาเอ่อ immigration เขาจะไม่ถามเยอะ ถ้าเงื่อนไขตัวอื่นคุณผ่าน อาทิเช่น เดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟังเนาะ เกิดหลายประมาณสักสองปีปีปีที่แล้วเนาะ ก็มีน้องเอ่อมีนักธุรกิจท่านหนึ่ง ก็บอกว่าอาจารย์ผมอ่ะเอ่อสอบตกตอนขอวีซ่านักลงทุนตอนสัมภาษณ์ เพราะว่าคือเขาบอกให้ผมเตรียมภาษาอังกฤษ แต่ผมอะไม่เตรียมเรื่อง speaking นึกออกใช่ไหม ไม่เตรียมแล้วผมฟังไม่รู้เรื่อง คือทุกอย่างเอกสารผ่านหมดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ ซึ่ง คือแบบโหแม่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาหมดแล้วอะกลายเป็นสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้ คือแบบเน่าเสียดายโอกาส พูดอย่างนี้ดีกว่า เสียดายโอกาสเนาะ คือเพราะว่านักลงทุนเนี่ย แต่ถ้าเกิดยังไงก็ต้องถามทนายอีกทีนะคะ แต่แต่อันนี้ก็ถามว่าเขาถามว่ามาเรียนอะเออถูกต้องไหม ก็บอกว่ามาเรียนอะถูกต้อง เพราะว่าจริงๆอะคือเอกสารของเวลาที่ immigration หรือว่า migration หรือว่าสถานทูตหรือว่าเกือบทุกที่เนี่ย คือเราเราดูไม่ออกหรอกว่าใครใครใครเก่งด้านไหน ใครอะไรด้านไหน คือมันมันสำแดงกันด้วยเอกสารนึกออกใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างสมมุติว่าโอเคคุณจะเปิดร้านอาหารเนี่ยเอ่อการมาเรียนแบบใบ certificate ด้านเกี่ยวกับอาหารเนี่ยมันมันมันเอามาชัดอยู่แล้วในฐานะคุณเป็นเจ้าของร้านคุณจะต้องมีองค์ความรู้ด้านนั้น คือมันมันเป็นการ declare อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างล็อตที่แล้วน้องเรียนเรียนอาหารเนี่ยก็มีเด็กจากอเมริกาที่ได้green card อยู่แล้ว น้องก็มาเรียนบอกว่าจารย์หนูเออมาเรียนแล้วหนูก็จะเปิดร้านอะไรยังไงอะไรเงี้ย คือจริงๆเรื่อง connection ก็ไม่ต้องห่วงฉันหรอกคือแบบ ฉันก็หาหาหาอยู่ แต่ว่าเงื่อนไขของสถานทูตแต่ละประเทศ คือเงื่อนไขแต่ละวีซ่ามันเป็นเขาเรียกว่าบริบทคนนะเนาะ มันไม่เหมือนกัน พูดอย่างนี้แล้วกัน คืออย่างแคนาดาก็จะอีกบริบทหนึ่ง แต่ key หลักๆอ่ะ คือ คือหนึ่งคือการดู document คือ document ก็คือเอกสารเป็นหลักนะคะ อย่างเล่าให้ฟังก่อนนะ อ่ะอ่ะอันนี้ก็คุยเรื่องนักลงทุนอเมริกาจบไปแล้วนะ อันนี้คือ base basic คือสำหรับคนที่แบบมองเรื่องวีวีนักลงทุนด้านร้านอาหารเอาไว้ เอาพูดอย่างนี้แล้วกัน คือเรียนอาหารไหม That's right ค่ะ ถูกต้องค่ะ คุณต้องเรียน แต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์แนะนำตัวหนึ่ง ถ้าถ้าภาษาภาษาอังกฤษคุณได้ประมาณหนึ่ง ถือว่าค่อนข้างดี คุณอาจจะสอบ ไอ เอล เข้าไปแนบผลด้วยก็ work คือต่อให้เขาไม่ขอ เพราะว่าไอ้คำว่าต่อให้เขาไม่ขอแล้วเราแนบ สมมุติว่าการใช้ภาษาอังกฤษสมมุติเนาะ ฐานวีซ่านักลงทุนถ้าเกิดเราแนบไปด้วย สี่จุดห้า หรือว่า ห้า อย่างเงี้ยนะ หรือว่า สี่ ขึ้น อย่างน้อยๆก็คือ คนสัมภาษณ์คุณนะเขาจะลด ลดการตั้งป้อมนึกออกใช่ไหม ลดการตั้งป้อม ลดการตั้งป้อมว่าภาษาอังกฤษคุณได้เวลไหน หมายความว่าคุณมีทักษะพื้นฐานในการฟังรู้เรื่องคุยรู้เรื่องและไม่ก่อปัญหา ในการทั้งตั้งแต่อ่านกฎจราจรไม่มีใครหลอกคุณมานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะคะ ก็ยกตัวอย่าง in case ว่าอย่างเร็วๆนี้คือตัวอาจารย์เองก็ เฮ้ยแบบน้องพม่าค่อนข้างดีเลยอะอาจารย์อยากจะสปอนเซอร์เด็ก สปอนเซอร์วีทำงานให้กับเด็กนะ อาจารย์ก็คุยกับแรงงงแรงงาน หนึ่ง สอง สาม โอเค อาจารย์สปอนได้เนาะ เอ่อสองคุณสมบัติเด็กก็ document น้องก็โอเค คือเกรดเกรด A พูดอย่างนี้แล้วเด็กเกรด A อาจารย์ก็อาจารย์ก็ลองไปถามไปถามอิมของของฝั่งไทยเนาะ ว่าอาจารย์จะต้องแบบส่งเอกสารอะไรยังไงมั่ง เขาก็บอกเออคุณนุ้ยดูจากเอกสารแล้วคุณนุ้ยก็เดินเรื่องปกติได้ คือ เนี่ยปกติเลย ไม่ต้องใช้วิช ไปกลับมากลับมากลับมา เดี๋ยวช่องโดนล็อก ไม่ต้องใช้วิชามารไม่ใช่ คือเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะเพราะว่า เวลาเราทำอะไรเราอยู่ในมุมมองของเวลาเราทำอะไรสักอย่างเนาะเราพยายามอยู่ในมุมมองของรัฐบาลเนาะ เอ่อมุมมองของเวลาเราเป็นรัฐบาล คือรัฐบาลต้องการคนแบบไหน อย่างนายจ้างอ่ะหนึ่งนายจ้างที่จะสปอนได้ นายจ้างที่จะสปอนได้เนี่ย หนึ่งบริษัทต้องมีความมั่นคงมี financial support ดีไหมหนึ่งสองสามสี่ลูกจ้างที่จะเอาเข้ามาเนี่ย เอ่อ ลูกจ้างเขามีคุณสมบัติตรงกับที่นายจ้างที่มันขาดแคลนขาดแคลนในประเทศไหม อันนี้คือเบสพื้นฐานเลย คือในการทำทั่วโลก อย่างน้องบางคนก็คือมาถามว่า เออ คนเนี้ย เออ อยากไปเมืองนอก คือสิ่งที่อาจารย์จะถาม wording ถามเข้าไปกลับไปทุกครั้งคือ น้องเขาทักษะอะไรคะ เนาะ โอเค ก็ทักษะเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็การแสดงทักษะ หมายความว่าหนังสือยืนยันการทำงาน เอกสารประกอบการทำงาน เอกสารอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ เราทำเหมือนจริงๆเวลาของการไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย เราทำงานอะเหมือน เอช อาร์ เอช อาร์ ก็คือเหมือนแผนกบุคคลของบริษัททั่วไปนั่นแหละ เราก็ใช้วิธีตามนั้นเลยนะคะ ดังนั้นน่ะหน้าที่เราก็คือเราก็ต้องหาบริษัทที่จ่ายเงินให้เขาตามกฎหมายได้ นะคะ รัฐบาลรับรองอย่างเงี้ยนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็ ถ้าเห็นเห็นหลับตาบ่อยในคลิปนี้ก็คือพอดีเป็นไมเกรนเนาะ <laughs> ก็เลยแบบหลับตาบ่อยนิดนึง ก็ดังนั้นเนี่ย เออใครมีปัญหาสนใจอะไรยังไงก็ถามได้นะคะ บางทีมันเป็นเรื่องถามว่าละเอียดอ่อนไหมละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องเอกสาร เรื่องเอกสารแล้วก็สภาพทางกายภาพเนาะ ต้องบอกเงี้ยบางทีก็คุยต้องคุยกันเยอะ เยอะ เยอะ เยอะมากนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ